สวัสดีค่ะ สวัสดีมาจ้ามาจ้า ลุยฝนกลับมาเลยนะคะเนี่ย โอ้โห ฝนถล่มกรุงเทพค่ะคุณผู้ฟัง อยู่จังหวัดไหน ฝนตกชุ่มฉ่ำดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ความรักราศีสิงห์นะคะ ปักหลังนะคะ สิงหาคม สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ เรามาดูกันไปทีละใบอ่านกันไปนะคะ พลังงานไพ่ไม่โกหกนะคะ นางฟ้าอ่านตามหน้าไพ่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตรงกับใครก็รับแต่สิ่งดีๆ หากแม้ว่าไม่ตรงก็ถือว่ามาฟังเป็นไกด์เป็นวิทยาทานในการใช้ชีวิตก็ว่าไปนะคะ มาจ้ะ เจ้าป่าสิงโต นางพญาสิงโต สาวหนุ่มราศีสิงห์นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบว่ารอใครสักคนหรือบางคนอาจจะเพิ่งจบ move on หรือบางคนจะมีรักใหม่เข้ามาไหมใน สิบหก วันนี้เรามาดูกันนะคะ พลังงานใบแรกนะคะ ช่องนี้อ่านไพ่แบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ มาค่ะ พลังงานใบแรก ห้าถ้วย มาถึงคุณก็อยากจะแบบว่าบอกกับทุกคนให้รู้ว่าฉันโสด ฉันโสดแล้ว เย่ คือการ move on การตัดใจ การเหมือนแบบเลือกที่จะถอยออกมาจากพลังงานจากใครบางคน ห้าถ้วย บางสิ่งดลใจให้คุณอยู่กับตัวเอง ให้คุณตื่นรู้ ให้คุณแบบว่านิ่งเงียบนะคะ พลังงานของคุณเหมือนแบบที่ผ่านมาคุณเบื่อแล้วคุณพยายามทุ่มเททำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คนมากมาย แต่ก็ไม่มีใครเข้าใจคุณ ไม่มีใครเข้าถึงคุณ คุณเลยแบบอยู่แบบเหงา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  และเป็นพลังงานของใครบางคนก็เหมือนแบบเหงาเหงารอการตัดสินใจของคุณเช่นกัน คุณกับเขานะคะ มันเป็นพลังงานเหมือนแบบ ฉันจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ส่วนเขาคนนั้นก็คิด คิดในใจว่า การล่าสิงโตมาอยู่ในอาณานิคมอานัตนั้นมันยากเหลือเกิน คุณอาจจะเป็นเจ้าป่าสิงโตที่ค่อนข้างที่จะควบคุมไม่ได้ เขาหรือเธอคนนั้นเลยรู้สึกเบื่อเหนื่อยเพลีย อยากจะปล่อย อยากจะแบบว่าหายไปจากชีวิตคุณอาจจะมีพลังงานของผู้หญิงผู้ชายหมายเลขห้า อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก กำลังตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับคุณนะคะ พลังงานไพ่ใบแรกก็แบบ โอ้โห ดราม่าเลย เรามาดูกันซิว่าแล้วคุณจะยังไงกับเขาต่อไป ในใจเขาเหมือนแบบเหนื่อยล้าเบื่อแล้วอะสิงโต เธอมันแบบดื้ออะเอาอะไรมัดใจ เอากาย เอาใจจิตวิญญาณมัดเธอไว้ เธอก็ไม่อยู่ เธอก็ไม่หยุดที่เรา เขาเลยรู้สึกเหมือนแบบ ถ้าหากว่าคุณไม่ชัดเจน ไม่เลือกเขา หรือไม่แบบว่าทำดีไปมากกว่านี้ เขาก็เหมือนแบบอาจจะพักเบรกกับคุณนะคะ มันเป็นพลังงานของมีชาวธาตุน้ำ อยากจะนิ่ง แล้วก็ให้คุณรู้ เนี่ยดูสิ พลังงานของแปดดาบ ห้าถ้วยใครบางคนนะคะ เหมือนพยายามทุ่มเทในความสัมพันธ์ให้คุณมากมาย แล้วเขารู้สึกว่าเหนื่อยจังเลย สิงโต ฉันน่ะยอมแล้วแหละ ยอมจำนนฟ้าดินให้เธอไปแบบว่าขยายกิ่งก้านสาขาอาณาจักรของเธอ อาจจะมีการจบความสัมพันธ์บอกเลิก ไม่ take action ไม่ไปต่อของใครบางคน เพราะว่าเหนื่อยในความพยายามที่มีให้คุณ คุณอาจจะเหมือนแบบ คุณอาจจะเพิ่งแบบ หลุดพ้น move on จากการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า อ่ะก็อยากพักเหมือนกัน อยากอยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆ ไม่สุงสิงกับใคร มีสภาวะของคนที่นิ่งเงียบใส่คุณ แล้วคุณก็นิ่งเงียบใส่เขา ใครทักก่อนคนนั้นแพ้นะคะ เลขห้า เลขแปด พลังงานของผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะ อาจจะมีเลข หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด นะคะ เขาอาจจะหยั่งเชิง แล้วก็เหมือนแบบอยากให้คุณแบบตื้อบ้าง ง้อบ้าง ส่งพลังงานให้เขาบ้าง เขาอาจจะทักหาคุณมา ห้า ชั่วโมงแล้ว แต่คุณก็เงียบไม่ตอบกลับ ไม่ take action นิ่งนะคะ เขาเลยรู้สึกแบบเหนื่อยจังเลย เบื่อสิงโตจังเลย อยากจะกระโดดกัดหยุมหัวจังเลย ดื้อมาก ร้ายที่สุดนะคะ อารมณ์ของคนคนนั้นเป็นแบบนี้เลยกับคุณนะคะ มีธาตุน้ำธาตุลมออกมาเลขแปด เลขห้านะคะ เลขสิบสามนะคะ ทำไมคุณถึงนิ่งเงียบใส่เขาล่ะ คุณเป็นอะไร คุณง่วงนอนเหรอคะ คุณอยู่ในสภาวะที่แบบงานก็เยอะ ฝนก็ตก เออ วันนี้แผ่นดินไหวอีก หัวจะปวด อะไรก็ไม่ได้ดั่งใจคุณเลย แบบว่าอยู่เฉยๆดีกว่า ไม่อยากปะทะนะคะ ไปต่อค่ะ อาจจะมีพลังงานของใครบางคน ไฮโรแฟนต์ราศีพฤษภ ผู้หญิงผู้ชายราศีพฤษภวันศุกร์นะคะ อยากบอกคุณว่าถ้าเธอคิดว่าฉันไม่ดีพอ เขาก็จะยอมแล้วค่ะ ยอมจำนนฟ้าดิน อาจจะมีการบอกเลิกจากลาล่ำลากับใครสักคนหนึ่ง หรือคนคนนั้นอาจจะพยายามที่จะยื้อตื้อรั้งคุณไว้ แต่คุณเหมือนไม่อยากไปต่อนะคะ คล้ายๆว่ามันยื้อกันมา มัน move on กันมาหลายรอบแล้ว คุณก็เลยเหมือนแบบ นิ่งดีกว่า ถ้าหากว่าบอกเขาไปตรงๆ เขาอาจจะเจ็บปวดเสียใจ คุณก็เลยเลือกที่จะแบบไม่อ่านไม่ทัก แล้วก็ไม่มีปฏิสัมพันธ์ใดๆกับเขา ราศีพฤษภวันศุกร์นะคะ สิบห้า เนี่ย เลขห้าออกมาซ้ำ สิบห้า สิบแปด สิบสาม นะคะ อยากบอกคุณว่าจะเอายังไงก็ว่ามาเคลียร์กันหน่อยดีไหมล่ะสิงโต เธอจะทิ้งฉันหรือว่าเธอจะไปกับใครเธอบอกมาเลยพูดตรงๆ แต่คุณก็เหมือนแบบนิ่งเงียบไม่พูด กรอกตาไปมาแล้วก็ทำตัวแบบอ้าปากหาวหวอดบอดง่วงนอน คนที่เป็นราศีสิงห์ที่เข้ามาฟังช่วงนี้อาจจะแบบขี้เซานอนน้อย แล้วก็อยู่ในภวังค์ที่แบบว่าขอดูแลตัวเองก่อนนะ ถ้าเธอรอไม่ได้ก็ไปกับคนอื่นเลยตามสบายเราโอเคนะคะ คุณเหมือนแบบปล่อยวางแล้วก็แบบเหนื่อยที่จะรั้งเหนื่อยที่จะตื้อยื้ออะไรแล้วอ่ะ มันเป็นแบบมันเป็นพลังงานของการ move on เป็นวงกลมง้อเป็นวงกลมดี ดีๆ มาๆ วนๆ เวียนๆ คุณเลยรู้สึกแบบ อยู่กับตัวเองดีกว่า หาเรื่องดีกว่า ปิดโทรศัพท์ดีกว่า อารมณ์คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นเช่นนี้ไปต่อนะคะ อารมณ์คุณช่วงนี้ ช่วงนี้อาจจะแบบเหนื่อยไม่อยากดูดวงไม่อยากฟังช่องอ่านไพ่แล้วอ่ะ ไม่เห็นจะตรงเลยอ่ะ ราศีสิงห์ก็เลยกลับไปแบบว่านั่งสมาธิแบบเข้าฌานหาเซนส์ให้ตัวเองแบบอยากเป็นคนที่อ่านไพ่เป็นดูไพ่เป็นมากกว่า คล้ายๆว่าคุณเหมือนแบบฟังทุกสิ่งอย่างแล้วมาตีตีตีกันในหัว เอ๊ะ ถ้าหากว่าคนคนนั้นน่ะเป็น soulmate เป็นคนที่ดีที่ใช่ ทำไมมันถึงยากจังเลย คุณเลยมองว่าถ้ายากแบบนี้น่าจะไม่ใช่แล้วแหละ คงจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่านะคะ อาจจะมีใครบางคนทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นเพียงแค่เจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในชีวิตคุณเท่านั้น มิใช่รักจริง มิใช่ความสัมพันธ์ที่มันจะยั่งยืนคุณเลย นิ่งเงียบสงบเข้าสู่กรงสู่ถ้ำของคุณนะคะ นี่คือเรื่องราวของคุณหรือเปล่าอยู่ในช่วง เข้าฌานจำศีลแล้วก็ตื่นรู้นะคะ ไปต่อค่ะดูสิ บรรยากาศพาไปน่าง่วงที่สุดเลยฝนตกชุ่มฉ่ำเลยดีดีดูสิ พลังงานของเด็กถือเหรียญ ใครบางคนคุณอาจจะดีลนะคะ คบกับรุ่นน้อง อาจจะมีรุ่นน้อง หรือว่าจะเป็นสภาวะของคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ อยากจะง้อเนี่ย เอ่อ Hierophant กับ Page of Pentacles เนี่ยเป็นธาตุเดียวกันก็คือพลังงานของชาวธาตุดิน อาจจะมีชาวธาตุดินธาตุน้ำรุ่นน้องอยากง้อ อยากให้คุณเข้าใจเห็นใจ แต่เหมือนคุณก็เหมือนแบบนิ่งเงียบไม่อ่าน ไม่ตอบแชท แบบ เขาเรียกว่าค้างแชทดองแชทเขาเขาไม่ชอบเลยนะคะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าถ้ามันยากขนาดนั้นนะก็โทรรับสายจะได้ไม่ต้องพิมพ์นะคะ หลายคนอารมณ์แบบไม่โอเคกับคุณอะเหมือนแบบว่าไม่เข้าใจว่าสิงโตเป็นอะไรอะแบบหิวหรือเปล่า หิวก็บอกจะได้เอาเอาหงอาหารไปส่งเอาเหยื่อเอาไก่ไปวางไว้ให้หน้าห้อง <laughs> พลังงานคือแบบว่าไม่มีใครเข้าใจอารมณ์คุณเลยตอนนี้นะคะ ทั้งหิวทั้งง่วงหน่วงด้วยเหนื่อยด้วยนะคะ มันเป็นสภาวะที่แบบ ราศีสิงห์เหมือนแบบถ้าหมดกับอะไรก็จะแบบ Don't worry be happy อะ ถ้าแบบไร้อารมณ์เรื่องเซ็กก็จะแบบไม่อยากมีเซ็กไปเลยยาวๆ แต่ถ้าไร้อารมณ์เรื่อง passion ตะมุตะมิโรแมนติก ก็จะแบบไม่อยากเจอใครเลยอยากปล่อยตัว ใส่ผ้าขาวม้าคาดเอว เสื้อม่อห้อมอยู่บ้านเดินปะแป้งพุงพุ้ย คือคุณไม่อยากหล่ออยากสวยให้ใครเห็นแล้ว อารมณ์นี้คุณอยากปล่อยตัวปล่อยจอยโสดไม่ต้องมีอะไร เอ่อกินมันฝรั่งกับเป๊ปซี่ดูซีรีส์อะไรแบบนั้นของคุณเนี่ย ตอนนี้คนที่เข้ามาฟังอาจจะกินมันฝรั่ง กินเล กินฟิงเกิลดูเป๊ปซี่แล้วกินเป๊ปซี่แล้วก็ฟังนางฟ้าอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ อารมณ์ของคุณมันเหมือนแบบ เบื่อจังเลยกับความรักที่มันไม่จริงมันไม่ใช่เหนื่อยนะคะ คุณอยู่ๆคุณก็เหมือนแบบห่วงเนื้อห่วงตัว ห่วงบ้าน ห่วงงาน ห่วง safe zone ของคุณ คุณเลยรู้สึกว่าให้เขาเลือกเอาเลยว่าจะอยู่หรือจะไป แต่คุณเหมือนแบบขอนิ่งสงบ สยบความเคลื่อนไหว อารมณ์คุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่า งั้นแปลว่าสภาวะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้คุณตื่นรู้ปล่อยวางและไม่อยากจะเอาใจใครแล้ว ถ้าใครอยากอยู่ในชีวิตพี่ หนูๆเด็กๆอยู่ให้เป็นจ้ะ เอาใจพี่หน่อย นัวเนียประเคนสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้พี่หน่อย เพราะว่าพี่ให้น้องๆมามากแล้วนะคะ นี่คือเรื่องราวของชาวเจ้าป่าสิงโตราศีสิงห์หรือเปล่า มีรุ่นน้องเนี่ยง้อตื้อและพยายามที่จะแบบถามคุณว่า พี่สิงห์คะ พี่เป็น พี่สิงห์คะ ถามจริงๆเหรอ พี่เป็นอะไร พี่เป็นไบโพล่าเหรอคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยววอน เดี๋ยวไม่วอน บางทีเขาก็ไม่เข้าใจคุณนะคะ เป็นแบบนี้หรือเปล่า สถานการณ์ช่วงนี้ถ้าใช่ไปต่อค่ะ คนที่คุณคบอยู่ดีอยู่อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภวันศุกร์นะคะ อาจจะเป็นชาวมีนกรกฎพิจิกนะคะ รุ่นน้องค่ะ ราศีสิงห์ มีธาตุลมด้วย อาจจะเป็นคนเกิดราศีกุมได้ด้วยนะคะ แบบคิดเครียดแล้วก็ไม่เข้าใจว่าคุณเป็นอะไรนะคะ ไปต่อค่ะ ความรักราศีสิงห์จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกคะ ว้าว คุณเหนื่อยเรื่องงานใช่ไหม โอ้โอ้นางฟ้าเข้าใจแล้วช่วงนี้คุณเหนื่อยเรื่องงาน คุณเลยไม่มีอารมณ์จะไปอินกับความรัก ด้วยบางทีบางคนอาจจะสุขภาพแย่นะคะ ปวดหัวปวดใจปวดตาปวดแขนปวดขาเมื่อย ไม่มีอารมณ์ที่จะไป featuring สิบแปด บวกกับใคร ไม่มีอารมณ์ที่จะไปง้อประเคนสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ใคร คุณเหนื่อยกับงาน คุณต้องการเงิน ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าบัตรเครดิต โอ้ประเดประดัง ค่าประกันอะไรเข้ามาตอนนี้เดือนนี้หมดเลย คุณเลยรู้สึกว่า เด็กๆจ๊ะ เดือนนี้พี่ต้องเขียม พี่ต้องประหยัด เพราะฉะนั้นน่ะ อ่า น้องๆไปหาป๋าหาเสี่ยที่อื่นก่อนเลย แสดงว่าเดือนนี้คุณมีสภาวะของการใช้จ่ายเยอะมาก แล้วคุณเอางานมาเป็นอันดับหนึ่ง คุณเอาเรื่องความรักเป็นอันดับรอง คุณก็เลยไม่มีอารมณ์จะไปแบบว่าสุงสิงแบบโรแมนติกละมุนสวีทกับใคร มันเลยทำให้เขาเรานั้นรู้สึกว่าคุณเป็นอะไร คุณเป็นไบโพล่าหรือเปล่า แบบเดี๋ยวก็แบบต้นเดือนก็หัวเราะคิกคัก พอกลางเดือนก็นิ่งเงียบหายไปนะคะ เขาสับสน เขาไม่เข้าใจว่าพี่สิงห์เป็นอะไรคะ บอกเขาสิ ไม่มีตังก็บอกเขา เดี๋ยวเขาจะให้ยืมนะคะ ถ้าคุณต้องการอะไรคุณบอกเขา ไม่สบายเดี๋ยวเขาจะพาไปหาหมอ เพียงแค่คุณอย่าดองแชทแค่นั้นเอง คุณจะบล็อกจะดองแชทแบบนี้เขาไม่โอเคนะคะ เออ ชื่นใจจังเลยเสียงฝนชุ่มฉ่ำ ไปต่อค่ะ ความรักราศีสิงห์จะเกิดอะไรขึ้นอีกคะ พลังงาน Devil มีใครบางคนราศีมังกรราศีพฤษภ Devil คุณมากเลย วันนี้อยากเจออยากมาหา ต้องการวาวุ่น ต่อให้สิงโตจะปล่อยตัวอ้วนเพะ จุ้มปุ๊กพุงป่อง เขาก็มีความ Devil กับคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ยิ่งนิ่ง ยิ่งเงียบ ยิ่งดูเซ็กซี่เร้าใจ อาจจะมีพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ รุ่นน้องขับรถบึ่งมาหามาเจอถึงบ้านมาเคาะประตู อ่า พี่สิงห์เป็นอะไรคะ กรุณาเปิดประตูหน่อยค่ะ คิดถึงจะเป็นบ้าอยู่แล้ว อาจจะมีใครบางคนนะคะ มาเคาะประตู ราศีพฤษภราศีมังกร เคาะประตูบอกให้คุณรู้ว่าเขารักคิดถึงเสน่หา รอให้คุณใจดีแล้วก็แบบเปิดใจให้คุณเปิดปากถ้ำให้เขาได้เข้าไป พะเนาพะนอ ป้อนอาหารคุณนะคะ เขาอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเอาใจหรือว่าให้อะไรเขามากมาย ขอแค่เขาได้รับรู้ได้ดูแลได้เอาใจคุณบ้าง ที่ผ่านมาคุณอาจจะทำให้เขาหลายสิ่งหลายอย่างจนคุณเหนื่อย และด้วยสภาวะหนี้สินหรือว่าการงานมันประเดประดังเข้ามามันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าแบบอยากพักอยากเบรก คุณก็เลยดองแชทไม่คุยกับเขา แต่มาตอนนี้เหมือนเขาเข้าใจคุณแหละ อ๋อ เขาเข้าใจ เขารู้ว่าคุณสิงโตเนี่ยเป็นคนที่แบบอารมณ์สวิงสองขั้วนะคะ มีรุ่นน้องธาตุดินธาตุน้ำเข้าใจคุณค่ะ แล้วก็ยังรักยังรอ แล้วก็มั่นคง แล้วก็มี passion ว้าวุ่นมากๆคิดถึงคุณนะคะ ให้คุณรู้ว่าเขายังรักหวังดีคิดถึงคุณอยากมาเอาอกเอาใจถึงบ้านถึงห้องถึงรังของคุณถ้ำของคุณ แต่ถ้าคุณจะแบบปิดกั้นไม่คุยกับเขายังไม่พร้อมหรือไม่อยากจะนำพาเรื่องราว toxic ทุกข์ใจใดๆให้เขา คุณก็ต้องไม่ดองแชทนะคะ แล้วก็บอกเขาไปว่า เออไม่มีอะไร โอเค สบายดี พี่งานเยอะแค่นั้นเอง มันง่าย มัน easy อย่าทำให้มันดูยากนะคะ คุณสิงห์ค่ะ เดี๋ยวนางฟ้าจะฟาด ฟาดด้วยก้านมะยมเลยนะคะ บางทีคุณก็ดูดื้อ ไม่ตอบ ดองแชท บล็อก แล้วมันทำให้เขารู้สึกแบบ ก็แค่พิมพ์มาหรือโทรบอกหรือว่าอะไรแค่นั้น เราจะไม่กวนใจเธอ เราจะไม่เร้าหรือ ไม่แบบตื้อยื้อเลย ขอแค่เธอพูด ไม่ใช่เธอดองแชท การดองแชทมันเหมือนการแบบ มองเขาว่าแบบ ไม่มีค่านะคะ ไม่แบบใส่ใจ เขาเลยรู้สึกนอย แล้วก็เหมือนแบบ หรือว่าจะไม่ไปต่อพอแค่นี้แล้วนะ สิงโต ฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ เรื่องราวแบบนี้เทือกๆนี้ตรงกับใคร ถ้าตรงกับใครไปต่อ และถ้ามันตรงกับใครมันจะตรงแบบเหมือนดูไพ่ส่วนตัวให้เลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ไปต่อค่ะ ความรักราศีสิงห์จะเกิดอะไรขึ้นอีกคะ ว้าว แต่แล้วสุดท้ายก็มีการแบบว่าได้ skinship อยู่ดีค่ะ เขาเหล่านั้นจะรอคุณค่ะ อาจจะมีพลังงานของธาตุดินธาตุลม ผู้หญิงผู้ชายเหล่านั้นจะเข้าใจรุ่นน้อง สาวน้อยหนุ่มน้อยเหล่านี้จะเข้าใจแล้วก็ให้เวลาคุณอยู่กับตัวเอง ถ้าหากว่าคุณงานเยอะอยากทำงานหรืออยากจะดูแลตัวเอง อยากจะแบบว่าสบายปล่อยจอยไม่ต้องแต่งตัวหล่อสวยออกจากบ้านก็ไม่เป็นไรจุ้มปุ๊กอยู่บ้านคุณไปเลย เดี๋ยวเขาจะมาหาเองนะ จะมาเสิร์ฟความเซ็กซี่เร้าใจ ความแบบ เหน็บหนาวที่คุณขาดแคลนให้ถึงที่ถึงบ้านเลยนะคะ มีพลังงานของใครบางคนจะมากดกิ่งนะคะ หน้าบ้าน กดกิ่งหน้าห้อง หรืออาจจะโยนหินขึ้นมาบนห้องคุณถ้าคุณอยู่คอนโดนะ เขามองส่องผ่านหน้าบ้านคุณแล้วเขารู้สึกว่าแวะไปหาก็ได้อะดองแชทไม่รับสายนักใช่ไหม เดี๋ยวรู้เรื่องรู้กันเลย ใครบางคนจะพยายามตื้อยื้อแล้วก็ให้คุณบอกเขาว่าคุณเป็นอะไร เขาไม่ดีตรงไหน คุณไม่โอเคอะไร แต่สุดท้ายก็น่าจะลงเอยกันด้วยดี เพราะว่าแรงเสน่หาหรือว่าความแบบว่าอยากถึงเนื้อถึงตัวนะคะ มันมีความแบบไฟลุกแผดเผาอยู่ตรงนี้ดูสิ เขาก็อยากจะจับคุณ คุณก็อยากจะได้ไออุ่น ความแบบกกกอดจากเขา มันก็เลยแบบว่า อืม นะ ไม่ต้องพูดเยอะ มองตาก็รู้ใจ อาจจะมีใครบางคนมาเสิร์ฟ มาเสิร์ฟความอบอุ่นให้คุณถึงหน้าบ้านเลย หรือห้องเลยนะคะ เขาเหล่านั้นจะไม่แบบทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายอะ เพราะว่าเขาจะเข้าใจบริบทของสิงโตอะ ว่าอย่าแหย่ อย่าแหย่สิงโตนะ ต้องเชื่อฟัง ต้องอยู่เชื่องเชื่อง เขาก็จะแบบโอเคก็ได้ ขอแค่คุณเปิดใจรับสายอ่านข้อความตอบกลับมา หรือบางทีถ้าหากว่าเขาบุ่มบามบุ่มบามวู่วามมาหาคุณนะ คุณก็แบบเออเออออออเนียนๆไป อาจจะมีการ spark เจอกันได้ มี passion ด้านความแบบละมุนโรแมนติก มีการ skinship แบบ สิบแปด บวก ดูดดื่ม แบบรักกันดูดดื่ม แต่ไม่ต้องพูดเยอะหรอก เรารู้กัน เราทำดีกว่าไม่ต้องพูด อะไรแบบนั้นน่ะ หรือบางคนอาจจะเข้าใจ หรืออาจจะแบบโอเค ยอมที่จะ move on หายไปเพื่อให้คุณอยู่กับตัวเอง อยู่กับงาน อยู่กับการหาเงินใช้หนี้ใช้สินของคุณนะคะ สภาวะการเงินของราศีสิงห์เดือนนี้ค่อนข้างจะมีรายจ่ายเยอะ เขาเหล่านั้นเลยเข้าใจแล้วก็คุณไม่จำเป็นต้องเปย์ต้องให้เขาหรอก คุณเอาตัวเองให้รอดเถอะนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบน่า รวยฐานะดีก็อาจจะอยาก support offer ให้คุณหยิบยืมหรือมอบ อ่าให้คุณเลยก็เป็นไปได้นะคะ นี่คือเรื่องราวของคุณ สิบหก วันนี้นะคะ ราศีสิงห์ค่ะ อาจจะมีใครบางคนเป็นรุ่นน้อง อาจจะเป็นหลานญาติพี่น้องนะคะ เดินทางพาคุณไปเที่ยวไปทะเลน้ำตกภูเขาอะไรแบบ relax joy ๆกัน คุณอาจจะโฟกัสให้พลังงานแบบเวลาครอบครัวมากกว่าคนรัก มันก็เลยทำให้เขารู้สึกเคืองน้อยใจหรือว่าอาจจะงอนนิดนึงนะคะ คนที่ดีลกับคุณคบกับคุณรักกับคุณกิ๊กกับคุณนะคะ ไปต่อค่ะ ความรักราศีสิงห์จะเกิดอะไรขึ้น ใครบางคนผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสี่ ใครบางคนผู้หญิงผู้ชาย ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกอาจจะเกิดวันที่สี่ วันที่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ได้ คิดถึงวอแววอแวกังวลรออยากให้คุณแบบว่าดีกับเขาหน่อย เขาว่าดีกับคุณมากนะ คุณช่วยดีกับเขาหน่อยใส่ใจนะคะ ก็อย่างที่บอกอะ สิงโตอะนิสัยไม่น่ารัก คือชอบดองแชทตอบช้า แล้วก็เหมือนแบบว่านิ่ง ความนิ่งของคุณมันก็ทำให้เขาหัวจะปวด ทำให้เขารู้สึกว่าแบบอะไรก็ไม่รู้อะ บางทีสิงโตก็เหมือนแบบไม่แคร์ ไม่สนใจหนูเลยอะ บางทีอะหนูก็เบื่อ <laughs> เขาอยากบอกว่าบางทีหนูก็เบื่อพี่สิงห์เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเข้ามาฟังสิงโตเจ้าป่านางพญาสิงห์นะ อาจจะมีหนุ่มน้อยธาตุน้ำธาตุดินนะคะ งอแงงอนแล้วก็อยาก take action หาคุณมากๆ แล้วก็เบื่อที่คุณแบบไม่ตอบ ตอบช้านะคะ เขาว้าวุ่นเสน่หาแล้วก็ ต้องการคุณเนี่ยอะเดือนนี้ไฟราคะของคนที่คุณดิวอยู่คบอยู่มันเยอะมาก ส่วนคุณก็เหมือนแบบอ่าเป็นสิงโตจำศีลไร้อารมณ์ต้องกระตุ้นเยอะนิดนึงคุณถึงจะมีอ่าความแบบว่ามีอารมณ์ร่วมนะคะ เขาก็เลยจะพยายามนิดนึงแต่กว่าจะพยายามได้ก็เหมือนแบบ รอว่าเมื่อไหร่คุณจะอ่านข้อความรับสายใดๆก็ว่าไปนะคะ มันเป็นพลังงานแบบคุณเหมือนแบบอยากอยู่กับตัวเอง อยากเคลียร์งาน อยากสะสางงานให้เสร็จ แต่เขาเหล่านั้นก็วอแววอแวอยากนัวเนียนัวเนียคุณนะคะ ไปต่อค่ะ อ่านไปเรื่อยๆค่ะ ราศีสิงห์ ความรักราศีสิงห์ Death and Rebirth คุณกับเขาอาจจะเกิดวันที่ สิบสาม สามสิบเอ็ด ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข หนึ่งสาม สามหนึ่ง นะคะ รักคุณจังเลย เสน่หาคุณจังเลย อยากประเคนร่างกายจิตวิญญาณหัวใจให้คุณจังเลยอ่ะ มันไม่ไหวอ่ะ มันเร่าร้อน เดือนนี้คุณอาจจะแบบนิ่งเงียบ ดูลึกลับ ดูเซ็กซี่ น่าติดตาม น่าค้นหา และที่สำคัญ คุณดูแบบเอ่อน่าคลั่งไคล้ด้วย ใครบางคนถ้าหายไปอาจจะกลับมา อาจจะมีพลังงานของผู้หญิงผู้ชายหมายเลข สิบสาม สามสิบเอ็ด กลับมาคลั่งรักคลั่งไคล้หรือว่ามอบ passion กระพริบตาส่งซิกให้คุณว่าเขาอะยังไม่ลืมคุณนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าคนที่หายไปคนที่เคยคุยคนที่เคยมีสัมพันธ์สวัสดิ์ทางกายทางใจจะทางจิตวิญญาณร่วมกัน เธอหรือเขาคนนั้นจะกลับมาใน part ที่เป็นความเสน่หาที่คุณอาจจะแบบว่าเกินที่จะปฏิเสธ เธอหรือเขาอาจจะหายไปสวยขึ้นน่ารักเซ็กซี่ดูเข้าใจ ชีวิตมากขึ้นแล้วมันทำให้คุณเหมือนแบบอ่ะหันไปมองอ้าวทำไมรู้สึกดึงดูดคิดถึงคนนี้จังเลยทักหาโทรหาดีปะดีกว่านะคะ อาจจะมีการสะกิดด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลให้คนเก่าแฟนเก่าคนที่หายไปติดต่อ take action กลับมาหาคุณเพราะว่าเธอหรือเขานั้นเพิ่งจะฝันถึงคุณแบบว้าวิวสยิวกิ้วเมื่อสามวันที่ผ่านมานะคะ เขาเลยแบบอ่ะทักหาพี่สิงโตดีกว่า สิงโตจะเป็นยังไงสบายดีไหมเนี่ยเที่ยวไปฟังช่องอ่านไพ่ช่องนั้นช่องนี้ก็บอกว่าสิงโต อยากคุยกับแฟนเก่าแฟนเก่า เขาก็เลยเอาซะหน่อยกลับมาหาคุณนะคะ นี่คือเรื่องราวของใคร ถ้าตรงมันจะตรงมาก คนที่คุณคบอยู่ดิวอยู่อาจจะเกิดวันเสาร์วันศุกร์อังคาร เสาร์ศุกร์อังคารพฤหัสได้นะคะ คุณสิงขารับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ ปีนักษัตรออกมานะคะ มีปีอะไร ปีไก่ ปีละกา ปีชวดนะคะ ปีมะโรง มะเสง ไก่ละกาชวด มะโรง มะเสง กุลวัวนะคะ มันเป็นเรื่องราวที่สุดระมุนโรแมนติกภายใต้ความหยิ่ง หยิ่งอีโก้ ลึกลับ แล้วก็ นิ่งของคุณน่ะ มันยิ่งไปสั่นสะเทือนความเฮื่อนกระหือรือกระตือรือร้นของเขาที่จะพยายามแบบว่าสาดความเซ็กซี่เร้าใจน่ารักให้คุณแบบ อ่าหันกลับมามองหรือเสน่หาเขานั่นเองนะคะ น่ารักมากเลยพลังงานวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปต่อที่ราศีพิจิกนะคะ บ๊ายบายค่ะ ราศีสิงห์